จะมาเล่น Minecraft นะครับทุกคน นี่ Minecraft อี พี ที่สองนะ รอ ผมทำบ้านรถตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ผมเข้าเกมเลยนะครับคน นี่ครับเข้ามาแล้วจะเป็นแนว มันอยู่ในบ้านครับ นี่ผมจะเอาชีวิตสิบเอ็ดนาทีนะเชื่อลงยีน่าจะนาน ผมไปที่นอนนะครับ อืม ที่นอนทำไมไม่รู้ ที่นอนมาวางก่อนนะทุกคนนะจะมาวางเงียบ นี่ครับนอนนี้ได้วันนี้ยังไม่เงียบ เก็บของตรงนี้หน่อย ของก็เจอ โอ้มีเนื้อเนื้อด้วยเหรอทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ที่นี้ไอ้ที่นี้ ไม่ครับอืมจะ เก็บไว้ เราจะไปฆ่าซอมบี้กันนะทุกคน เช้าแล้วเออจะไปตัด จะไปตกปลาตกกันนะตรงนู้นนะโอ้โหซอมบี้ โอ้โหแต่ว่าไอ้สเกลนั่น ไอ้ ไอบี้ไอ้มันคือชื่อไอบี้ครับซอมบี้หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวผมรีบฆ่าก่อนไอ้ เฮ้ยอีอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเราเก่งมากจากตี อร่อยมากเลย ไอ้ skeleton อยู่ไหน เดี๋ยวเอานั่งไงนั่งไงเฮ้ย แกนี่แกที่จะ จบ โอ้ยเนื้อแตง ของผมจะเต็มแล้วเดี๋ยวผมเอาของไปเก็บก่อนนะครับคน ผมจะตัดตอนที่ไปตกปลาเลยนะครับ เอาละครับถึงเงินถึงบ่อแล้วครับตกปลาเลยนะครับทุกคน โอ้ยปลากระปักเก้าเอ้ยเจ๊ปลาปักเป้ามันมาอีกแล้วตัวตก แล้วก็ตกปลาต่อ จริงๆทุกคนไม่ต้องกดอันตรงนี้ตรงกลางก็ได้ครับทุกคนก็แค่ มันเกิดรู้นี้เอาไปเพื่อนใช้ด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวรอหน่อยทุกคนมา ผมจะตกเวลาสามรอบนะครับตอนนี้หนึ่งรอบแล้วนะครับทุกคน รอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้า อืมโคตรลื่นเลยโทรศัพท์ ตอนนี้เป็นเวลา ประมาณเก้าโมงสามสิบสี่นาที เก้าโมงครึ่งเฮ้ย นี่ นี่อีไก่ มึงไปไหน เหี้ย โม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 มามีโม โม จัดการมัน เฮ้ย เฮ้ย ไอ้แก ไปอยู่ในตรงนี้ ขอของไปเดี๋ยวกัน อืมเดี๋ยวผมจะตัดตอนไปตอนมืดนะครับ โอ้เฮ้ยมืดแล้วไอ้เหี้ยซอมบี้มาไอ้ creeper มันก็มาว่ะชิบหายแล้วไอ้เหี้ย ไอ้ควายเฮ้ยตอนนี้กูรีบวิ่งอย่างรวดเร็วทันใจ ทุกคนผมไม่ยอมฆ่ากับมันแน่นอน มีดินไหมเนี่ย ไม่มีดินใช้ไม้ไปก่อนละกันนะ เป็นแบบห้อง โอ้ยไปใช้ไอ้ช่วยเดี๋ยวไปถอน ไปทางก่อนครับคน เก็บเนื้อไว้เนื้อไว้ เก็บกระดูกไว้นะครับเก็บยาไว้ ไว้เนี่ยเอาไว้กัน วันนี้ เขาเก็บไว้ ดาบเก็บไว้มีประโยชน์ เฮ้ยเดี๋ยวได้ขนแกะขนแกะเก็บ แล้วก็ เก็บ ไม่เถื่อน ผมไปตกเมื่อวานตัว เฮ้ยทุกคน ทุกคนติดตามผมเลยอยากลงคลิปนะเนี่ย ลงคลิป หลายนาทีว่า ผมจะลงประมาณสิบเอ็ดนาทีก็พอนะเพราะว่าเดี๋ยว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 ผมจะผ่านไปประมาณ หนึ่งพฤศจิกายนผมจะลงคลิป อีกนะครับทุกคนรอติดตามตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้ผมรีบไปหาเล่ในเมืองก่อนโอ้โหรีบไปคาเฟ่ก่อนครับใช่ดีครับ pickaxe โอ้โห pickaxe พังแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยซึ่งวันนี้น้องผมก็มาได้มาเล่นกับผมนะเพราะว่าน้อง น้องผมเออน้องผมไปต่างจังหวัดนะครับห้าเดือนเฮ้ไม่ใช่หนึ่งเดือน นะครับพูดจริงนะครับ แต่ผมก็ ไป เดี๋ยวผมจะตัดต่อนะครับ ไปที่เหมือง ของหายเลยทุกคนน่ะ ดูดิโอ้โห ตาย กำลังจะขุด redstone พอดีตาขวาที่เออ ผมไม่รู้ในกล่องก็ไม่มีของที่ ขัดจับ อ่อนนะ ดูของในกล่องเนี่ยอาหารก็ไม่เกิดก็ต้องกินดิบๆนี่เลย เนี่ยที่กินเก็บเก็บไว้อ่ะ ไม่งั้นกูไม่รอดแน่ๆเลย แต่ไม่คือจะเป็นแบบไม่เดือด รีแต่พวกไอ้เล่ข้างล่างนี่เลย ไปหาใหม่ก็ได้ เดี๋ยวผมจะตัดต่อไปตอนถึงลาวานะครับ ถึงแล้วครับ โอ้โหของหาของ โลกอาหารเนี่ยมีแค่ชุดเกราะ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับผมจะตัดต่อเพราะผมเรามาผมต้องผมต้องไปฟาร์มเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า อี พี ที่สามนะครับ บ๊ายบายทุกคน ตอนนี้ผมเศร้ามากทำสิ่งที่เป็นนาทีไม่ได้ครับผมเศร้าสวัสดีครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดี